เมื่อโอรีโอถูกอุ้มขึ้นไปชั่งน้ำหนัก เจ้าของก็ถึงกับช็อกเมื่อเห็นตัวเลขพุ่งไปถึง 7 กิโลกรัม ด้วยความเป็นห่วง เขาจึงตัดสินใจซื้อเครื่องออกกำลังกายสำหรับแมวแบบพิเศษ เพื่อช่วยให้โอรีโอได้ลดน้ำหนักอย่างจริงจัง แต่ทันทีที่บอกให้โอรีโอปีนขึ้นไปบนเครื่องออกกำลังกาย แทนที่จะวิ่ง เจ้าตัวกลับพลิกตัวลงไปนอนอย่างสบายใจเฉย เจ้าของพยายามบังคับให้ลุกขึ้นมาวิ่ง แต่โอรีโอก็ยังดื้อ ด้านเจ้าของเองก็มีอาการล้าเหมือนกัน เพราะสุดท้ายเขาก็ดันเป็นคนที่นอนแผ่ไปกับพื้นแทน เจ้าของลองหยิบของล่อสารพัดเพื่อให้โอรีโอขยับตัว แต่ก็ไม่ค่อยได้ผลนัก ในที่สุดแมวอีกตัวอย่างทีโมก็เดินเข้ามาลองใช้เครื่องออกกำลังกายแทน ทีโมตื่นเต้นสุดๆ กับของเล่นชิ้นใหม่ในบ้าน ส่วนเจ้าของก็ถึงกับยกย่องว่าทีโมนี่แหละคือแมวที่คู่ควรกับขนมมากที่สุด ต่างจากโอรีโอที่ดูเหมือนงานอดิเรกหลักของเขาจะมีแค่การกินเท่านั้น